หมดกัน โซเชียลเผยทิมพิธาแค่ตัวหลอก ตัวจริงสาวแอฟทักษอรเขามาด้วย เป็นอะไรที่ทำเอาชาวโซเชียลถึงกับซึมกันไปเลยทีเดียว หลังจากที่มีผู้ออกมาเปิดเผยแล้วว่า หนุ่มทิมพิธานั้นเป็นเพียงแค่ตัวหลอกเท่านั้น ไม่สามารถที่จะเป็นอะไรได้มากกว่านี้กับสาวแอฟ หลังจากที่มีการขุดเอาภาพเก่าๆสมัยที่ทั้งสองครอบครัว ทิมต่ายและแอฟสงกรานต์สนิทสนมกันมานานแล้ว เพราะทางด้านของต่ายชุติมากับแอฟทักษอรนั้น เขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว ซึ่งเคยไปเยี่ยมและไปมาหาสู่กันตั้งแต่น้องพิพิมเพิ่งจะเกิดเลย และก็ทำให้หนุ่มทิมพิธาและสงกรานต์สนิทสนมกันไปด้วย ซึ่งแน่นอนว่าแม้ทั้งคู่จะอยู่ในสภาวะที่โสดกันแล้ว แต่ความเป็นเพื่อนกันของทั้งสองครอบครัวก็คงไม่มีอะไรในกอไผ่ เพราะยังไงเพื่อนก็คือเพื่อนนั่นเอง ที่สำคัญชาวโซเชียลอีกส่วนก็มีการออกมาฟันธงดังฉับอีกแล้วว่า ในวันที่หนุ่มพิธากับน้องพิพิมไปเจอสาวแอฟและน้องปีใหม่นั้น ตัวจริงที่ไปด้วยกันกับสาวแอฟทักษอรเขาก็อยู่ด้วย เพราะเขาก็คือพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์นั่นเอง จากในคลิปจะเห็นว่าหนุ่มนนกุลนั้นได้เดินข้างกายมากับทางแอฟและน้องปีใหม่ แถมยังมีการถือผ้าคลุมไหล่ให้อีกด้วย แม้กระทั่งในตอนที่แยกย้ายกันกลับ หนุ่มนนกุลก็ยังคงเดินตามสาวแอฟและน้องปีใหม่กลับไป ไม่อยากจะบอกเลยว่างานนี้คงจะต้องปิดประตูมโนของชาวสังคมออนไลน์ เพราะดูแล้วหนุ่มพิธาคงจะเป็นได้เพียงแค่ตัวหลอกเท่านั้นเอง